สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและหากท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงค่ะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นดวงรวมนั่นเองค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมีนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะไม่ว่าท่านจะศรัทธาในรูปแบบของราศีหรือว่าลัคนาท่านสามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งสองรูปแบบค่ะชาวราศีมีนทุกท่านคะมารับฟังกันเลยค่ะในช่วงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมถึงวันที่สามสิบมิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างเพราะช่วงระยะเวลานี้ดาวศุกร์จะย้ายและเป็นการย้ายประจำเดือนค่ะแต่ว่าการย้ายของดาวศุกร์ในครั้งนี้นะคะมีความสำคัญมากๆสำหรับชาวราศีมีนเพราะว่าดาวศุกร์ย้ายมาเป็นราชาโชคบวกกับดาวพฤหัสก็อยู่ในตำแหน่งของราชาโชคเช่นเดียวกันในช่วงนี้นั่นก็หมายความว่าในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภมีข่าวดีเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ มีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นในช่วงนี้ค่ะงานจะให้โชคให้ลาภผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือขาดเงินจะได้เงินช่วงนี้ดวงการงานของชาวราศีมีนถือว่าโดดเด่นมากๆท่านใดที่ทำธุรกิจค้าขายกับชาวต่างชาติหรือว่าทำงานกับชาวต่างชาติช่วงนี้จะมีข่าวดีบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นการงานราบรื่นคล่องตัวมากขึ้นค่ะมีดวงได้รับข่าวดีจากทางไกลอาจจะเป็นไกลจากที่ท่านอยู่อาศัยอาจจะเป็นคนละจังหวัดคนละภาคหรือว่าอาจจะเป็นต่างประเทศเลยนะคะไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งมีข่าวดีเข้ามาค่ะช่วงนี้ท่านใดที่ค้าขายท่านจะขายดีนะคะลูกค้าจะนิยมชมชอบรวมไปถึงท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆท่านจะมีชื่อเสียงลูกค้าจะแนะนำกันปากต่อปากค่ะให้ท่านอาศัยจังหวะเวลานี้นะคะหาไอเดียในการผูกมัดใจลูกค้าในช่วงระยะเวลานี้หากท่านให้ใจลูกค้าลูกค้าจะให้ใจท่านกลับมาค่ะได้เงินได้ลูกค้าเพิ่มได้ออเดอร์เพิ่มนะคะช่วงนี้ท่านจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะชาวราศีมีนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนการทำงานในรูปแบบใหม่ๆหรือว่าอาจจะเป็นการปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตมีการคิดใหม่ทำใหม่นะคะปฏิวัติตัวเองนั่นเองค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะได้เริ่มลงมือทำในสิ่งที่ท่านอยากทำในช่วงที่ผ่านมานะคะในช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆหรือว่าสัมผัสกับสิ่งใหม่ๆเช่นเปิดหน้างานใหม่โปรเจกต์ใหม่บางท่านก็จะมีการศึกษาเรียนรู้อะไรใหม่ๆในสิ่งที่ท่านไม่ถนัดหรือว่าไม่คุ้นชินมาก่อนนะคะเป็นช่วงที่ท่านจะได้สัมผัสกับคำว่าทุกขลาภได้อย่างเสียอย่างสมมุตินะคะบางท่านแอร์พังหรือว่าอยู่ๆก็พัดลมพังได้ซื้อชิ้นใหม่มาทดแทนทันทีหากท่านนะคะในช่วงระยะเวลานี้มีการสูญเสียในในบ้าน คำว่าสูญเสียก็คือว่านู่นนี่นั่นพัง ท่านจะได้ซื้อใหม่ทันที ท่านจะไม่ติดขัดนะคะ อยากได้อะไรจะได้ซื้อมา หรือว่าบางท่านคาดหวังบางอย่างแต่ไม่ได้มา กลับได้บางอย่างมาทดแทนได้สิ่งอื่นมาทดแทน ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงว่าท่านจะได้นะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนจะมีการเปิดตัวเพิ่มมากขึ้น จะพบปะผู้คนเพิ่มมากขึ้น จะได้รู้จักกับคนเพิ่มขึ้น เป็นช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้น มีการติดต่อประสานงานกับคนอื่นๆเพิ่มขึ้น ท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม ท่านจะมีเพื่อนร่วมทีมเพิ่มมากขึ้น หรือว่าท่านจะได้ร่วมงานกับทีมงานใหม่ๆนะคะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีการติดต่อพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์ต่างๆที่ท่านควรจะได้ค่ะ และช่วงนี้งานของท่านดีขึ้นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการการใช้คำพูดไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามนะคะ หากท่านใช้คำพูดในการทำมาหากิน ช่วงนี้ทำให้เต็มที่ เพราะท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นค่ะ และหากท่านมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น ถ้าท่านมั่นใจว่าไอเดียนั้นๆจะทำให้ท่านนั้นได้เงินได้งานและมีความมั่นคงต่อไปในภายภาคหน้า ให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีนท่านสติปัญญาดีไอเดียดีนะคะ และที่สำคัญจะมีไอเดียใหม่ๆเข้ามา และเป็นไอเดียที่ดีมากๆด้วย ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเลือกทำหรือไม่เท่านั้นเอง บางท่านก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเองอย่างที่บอก อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ วางแผนการใช้ชีวิตใหม่ เริ่มมองหาช่องทางใหม่ๆในการทำงานเพิ่ม ทำงานประจำก็อยากจะมีงานพิเศษทำเพิ่มขึ้นนะคะ เริ่มอยากจะทำอะไรเพิ่มมากขึ้นท่านจะมีแรงกระตุ้นภายในจิตใจ หรือว่าได้รับแรงบันดาลใจจากบางสิ่งบางอย่าง ได้รับพลังบวกจากบางสิ่งบางอย่าง ทำให้ท่านอยากทำอะไรมากขึ้น มาอยากทำงานมากกว่าหนึ่งอย่าง ช่วงนี้คนที่ท่านรู้จักบางคนอาจจะเป็น ญาติพี่น้อง หรือว่าเพื่อนร่วมงานลูกค้าเก่านะคะ จะนำข่าวดีบางสิ่งบางอย่างมาให้ มีดวงได้สิ่งของที่ท่านถูกใจค่ะเป็นช่วงที่คนมักจะนึกถึงท่าน จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่าน ท่านจะได้เจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานาน หรือไม่ก็จะมีคนติดต่อเข้ามาหาท่าน จะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือจากท่านแน่นอน ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง อาจจะเป็นเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือว่าเรื่องส่วนตัวบางอย่าง จะมีคนช่วงนี้นะคะ จะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นภายในครอบครัวของท่านนะคะ แต่ว่าในขณะเดียวกันค่ะช่วงนี้จะมีเรื่องที่ทำให้ท่านนั้นรู้สึกหัวร้อนอึดอัดลำบากใจ ซึ่งเกิดจากคนรอบข้างนะคะ ยังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆ อย่าหัวร้อน ให้ท่านมีสติในทุกๆเรื่องนะคะ ระมัดระวังความใจร้อนของท่าน จะทำให้ท่านเสียหาย บางท่านถึงขั้นเสื่อมเสียชื่อเสียง เพราะการกระทำที่ขาดสติของตัวท่านเอง ช่วงนี้นะคะ บางสิ่งบางอย่างขอให้ท่านใจเย็นๆค่ะ โดยเฉพาะท่านใดที่กำลังติดต่อทำธุระที่สำคัญสำคัญกับหน่วยงานต่างๆ ท่านจะดูยุ่งๆและวุ่นวายกับการเตรียมนั่นเตรียมนี่ บางอย่างเตรียมเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มนั่นเพิ่มนี่นะคะ การพูดคุยเจรจาต่อรองต่างๆ ก็ขอให้พูดคุยให้ชัดเจน ระมัดระวังการสื่อสารผิดพลาด เอกสารผิดพลาดต้องแก้ไข ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังให้มากๆหรือโดยเฉพาะศัตรูในที่ทำงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำนะคะ เพราะดวงของท่านโดดเด่น มีข่าวดีเกิดขึ้น มีสิ่งดีๆเข้ามา ใครบางคนก็เริ่มที่จะไม่พอใจ ท่านจะโดนนินทาลับหลังริดเครดิต ทำให้ท่านเสื่อมเสียชื่อเสียง กลั่นแกล้งรังแก ท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำ ฟ้องเจ้านายยุยง คนอื่นให้เกลียดชังท่าน ให้คนอื่นมองท่านในแง่ลบ ขอให้ท่านระมัดระวังในช่วงระยะเวลานี้และให้ระวังปากอย่าได้ประมาทเด็ดขาดในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีโชคด้านการเงินค่ะ ค้าขายเกิดผลกำไร ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการหาเงินเพิ่ม บางท่านได้ผลกำไรจากการลงทุน มีคนช่วยเหลือ บางท่านมีดวงได้เงินจากมากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีมีนหาเงินเก่งค่ะ ท่านจะมีไอเดียใหม่ๆในการหาเงิน การเงินของท่านจะเข้ามาดีแต่จะไม่มีเหลือเก็บออมนะคะ เพราะว่าได้เงินมาก็มักจะมีเหตุให้ท่านต้องจ่ายออกไป การเงินเป็นเงินหมุน บางท่านจะมีการนำเงินไปลงทุนต่อยอด มักจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น รายจ่ายบางอย่างไม่อยากจ่ายแต่ก็ต้องจำใจจ่าย แต่ข้อดีรายรับกับรายจ่ายถือว่าท่านสามารถบริหารจัดการได้นะคะ ในช่วงระยะเวลานี้เป็นช่วงที่ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่งค่ะ ทุกๆปัญหาจะมีทางแก้ทางออกเสมอนะคะ และมีเรื่องอยากจะขอเตือนชาวราศีมีนนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ช่วงนี้ขอให้ท่านนั้น อย่าไว้ใจคนง่าย อย่าเชื่อคนง่าย อย่าหูเบา ให้ฟังอย่างมีสตินะคะ หากมีใครมาชักชวนท่านไปลงทุนในสิ่งที่ท่านไม่ถนัด และไม่มีความรู้ห้ามทำเด็ดขาด ห้ามให้ใครหยิบยืมเงินโดยเด็ดขาด อย่าใจอ่อนขี้สงสารต้องใจแข็ง เพราะช่วงนี้ชาวราศีมีนมีดวงจะถูกหลอกถูกโกง โดนเอารัดเอาเปรียบ มีดวงจะเสียเงินในส่วนหรือว่าในสิ่งที่ท่านไม่สมควรจะเสียนะคะ ข้อนี้ชัดเจนมากๆ ขอให้ท่านระมัดระวังและมีสติในการช่วยเหลือ การเงิน เงินของเราอย่านำไปใส่ไว้ในมือใคร มันจะทำให้เราทุกข์ใจและเสียใจในภายหลัง จะลงทุนใดๆก็ตามท่านสามารถลงทุนได้ แต่จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านมีความรู้เท่านั้น อย่าโลภมากในการลงทุนให้มีสติในการลงทุน และให้ท่านลงทุนระยะสั้นๆค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวของท่านจะสูงขึ้น โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้าน ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารภายในบ้านของท่านจะเพิ่มขึ้น และระวังจะทำของหายหรือว่าวางของเอาไว้ตรงไหนแล้วจำไม่ได้นะคะ ถามว่าในช่วงนี้ท่านมีโชคมีลาภหรือไม่มีนะคะ แต่ว่าโชคลาภแต่ของแต่ละท่านจะแตกต่างกันออกไป และก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอกมาจะเกิดขึ้นกับแต่ละท่านไม่เหมือนกันโดยเฉพาะโชคลาภเพราะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลักแต่หากข้อไหนดีถ้าท่านคิดว่าท่านทำได้ก็ลองพิจารณานำไปปฏิบัติและปรับใช้กับชีวิตของท่านนะคะโอกาสดีๆเข้ามาให้ท่านขยันและอดทนเพราะว่าจะเป็นช่วงที่ท่านเหนื่อยมากเหนื่อยกายเหนื่อยใจในช่วงระยะเวลานี้แต่ข้อดีก็คือว่าเหนื่อยแล้วคุ้มค่าได้งานได้เงินได้โชคได้ลาภนั่นเองค่ะขอให้ชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงขอให้ทุกท่านนั้น โชคดีมีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นมาครอบครอง และช่วงนี้ขอให้ท่านชีวิตไร้ซึ่งอุปสรรคนะคะอย่าได้มีอุปสรรคเข้ามาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ